สง่า
โนน
โนนสง่า หมู่ 8 กระเทียม
โนนสง่า หมู่ 8 กระเทียม สังขะเนาะ
สังขะ
ครับ ไอ้โยตัวดำไอ้นี่
แต่นังดำเจกดำอันนี้ให้
อ๋อ บาท ครับ
ดำเจกดำ ผม ว่าซี่เนี่ย
บาท ลองโยตะดำมือเนาะ
บาทลอง
ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรก
ครับ ครับ
ครั้งแรก
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้ก็ลูกค้านะครับ ท่านได้มาลองเอาแกลบดำไปปลูกดูนะครับ ปลูกพืชผักนะครับว่าจะดีไหมนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่มาซื้อไปนะครับ ประมาณ เดี๋ยวไปชั่งดูว่าปิกอัพหนึ่งจะได้กี่ตันกี่บาทนะครับ ก็มาจากบ้านโนนสง่า ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พิกัดของเราก็อยู่ที่บ้านศาลา ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ไม่ไกลกันนะครับ ลานมันสมสุขพืชผลนะครับ เห็นใช้ดีนะครับ ก็เลยเอาไปลองปลูกดูนะครับ ถ้าใช้ดีก็ต้องบอกต่อ